เจ้าหญิงโรหิณี พระขนิษฐาของพระ อนุรุทธเถระ เมื่อครั้งที่พระบรมศาสดา พร้อมด้วยพระอนุรุทธเถระและคณะสงฆ์500เสด็จ สู่นิโคธาราม ซึ่งเป็น พระอารามที่ พระประยุรญาติสร้างถวายณกรุงกบิลพัส นั้นพระญาติของพระพุทธองค์ต่างก็ได้เข้ามาเฝ้า รวมถึงพระน้อง นางโรหิณี ซึ่งในตอนแรกไม่มาด้วยเหตุที่พระนางทรงละอายว่า โรคผิวหนังได้เกิดขึ้นบนร่างกาย พระพุทธองค์ทรงรับสั่งให้ พระนางโรหิณีทำบุญสร้างศาลาโรงฉัน และให้พระนางมันมาปัดกวาด พื้นโรงฉันปูอาสนะ ตั้งหม้อน้ำดื่มแด่พระภิกษุสงฆ์ เมื่อพระนางทำตามรับสั่งในไม่ช้า โรคผิวหนังก็ ค่อยทุเลาเบาบางลง และยิ่งกว่านั้นพระนางยังได้ถวาย ขาทนียะ และ โภชนียะอันประณีต ดังนั้นแล้วพระบรมศาสดา จึงทรงแสดงธรรม เล่าถึงบุพกรรม ที่เป็นเหตุให้นางต้อง มาเป็นโรคผิวหนังว่า ในอดีตชาติหนึ่งพระนางเกิดเป็น อัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสี ได้เกิดจิตริษยาผูกอาฆาต ใน หญิงนักฟ้อนของพระราชาจึงกลั่นแกล้งด้วย การนำ ผงหมามุ้ย โรย ลงบนที่นอนผ้าห่ม และตามเนื้อตัวของหญิงนักฟ้อนเป็นเหตุให้ร่างกายของหญิง นักฟ้อนผุพองขึ้นเป็นตุ่มน้อยใหญ่ได้รับทุกขเวทนา จากบุพกรรมนั้นเองจึงส่งผลให้พระ นางต้องมาเป็นโรคผิวหนังในชาติปัจจุบัน และตรัสว่าความโกรธความริษยาแม้เพียงเล็กน้อยย่อมไม่ควร ทำเลย หลังจบพระธรรมเทศนา จนเป็นอันมากบรรลุอริยผล มีโสดาปัตติผลเป็นต้น แม้พระนางโรหิณีก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลเช่นกัน และเป็นที่น่าอัศจรรย์ว่า พระสรีระของพระนาง ได้มีวรรณะดุจทองคำในขณะนั้นเอง ชีวิตคนเรา เมื่อบุญส่งผล ก็ดูจะรุ่งเรืองมีความสุขมียศบริวาร และเมื่อใดบาปส่งผลก็ดูเหมือนชีวิตนั้นจะตกต่ำ ชอกช้ำเอาซะเหลือเกิน ดูช่างคล้ายกับละครจักรจักรวงวงที่เราท่านทั้งหลายสลับ กับ เป็นพระเอกนางเอกชีวิตที่มีรสชาติทั้งสุข โศกเศร้า เคล้าน้ำตาหลายๆคน คงได้ประสบพบเจอมาแล้ว แม้ชีวิตของเรา จะมีทรัพย์มียศมีบริวารมากมายแต่ใช่ว่าชีวิตของคนเราจะสุข สมหวังไปเสียทุกอย่าง ก็ยังมีความสุขแถมมาให้อยู่นั่นเอง ดังเรื่องราวของพระนางโรหิณี เป็น พระปยุรญาตพระองค์หนึ่งของพระบรมศาสดา แต่อยู่มาวันหนึ่งวิบากกรรมในอดีตตามมาส่งผลทำให้ท่านเป็นโรคผิวหนัง เป็นที่น่าละอายแก่ผู้พบเห็น พระพุทธองค์เลยแนะนำให้ท่านสร้างหอฉันแล้วก็ไปทำความสะอาดหอฉันแล้ว และด้วยบุญจากการทำความสะอาดนี้เองทำให้ท่านหายจากโรคผิวหนังได้ดังเรื่องราวต่อไปนี้ ย้อนไปในอดีตกาล เมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาเสด็จ สู่นิโคธารามซึ่งเป็นพระอารามที่พระประยุรญาตสร้างถวายแด่พระพุทธองค์ณ กรุงกบิลพัส ครั้งนั้นพระอนุรุทธะเถระผู้เป็นเอกตถคะทางด้านมีทิพยจักษุ พร้อมด้วยพระสงฆ์500 รูปได้ตามเสด็จไปยัง กรุงกบิลพัสเช่นกัน ในคราวนั้นพระญาติของท่านทรงสดับข่าวว่าพระเถระ มายังพระนครแห่งนี้ จึงพากันเข้าไปสู่สำนักของพระเถระยกเว้นพระน้องนางเพียงพระองค์เดียว คือนางโรหินีที่มิได้เสด็จไปหาพระเถระด้วย พระเถระจึงถามพวกพระญาติว่าพระนางโรหินีอยู่ที่ไหนหรือ พวกพระญาติตอบว่าอยู่ในตำหนักเจ้าข้า พระเถระเหตุไรพระนางโรหินีจึงไม่เสด็จมา พวกพระญาติพระนางไม่ เสด็จมาเพราะทรงละอายว่าโรคผิวหนังเกิดที่สรีระของพระ นางเจ้าข้า พระเถระท่าน ทั้งหลายจงเชิญพระนางเสด็จมาเถิด เมื่อพระญาติได้สดับดังนี้จึงไปทูลเชิญพระนางโรหินีมาหาพระเถระ ครั้นเมื่อพระนางเสด็จมาถึงพระเถระจึงกล่าวกับ น้องนางว่าโรหิณีเหตุไรเธอจึงไม่เสด็จมา พระนางโรหิณีท่านผู้เจริญโรคผิวหนังเกิดขึ้นที่สรีระของหม่อมฉัน หม่อมฉันรู้สึกละอาย จึงมิได้มา พระเถระถ้าเช่นนั้นพระน้องนางควรจะ บุญ พระนางโรหิณีจะทำบุญอะไรดีเจ้าคะ ควรจะทำบุญพระน้องนางโรหิณีจะทำบุญอะไรดีเจ้าคะ พระเถระทรง สร้างศาลาโรงฉันพระนางโรหิณีและหม่อมฉันจะ เอาอะไรทำเจ้าคะ พระเถระก็เครื่อง ประดับของเธอไม่มีหรือ พระนางโรหิณีมีอยู่เจ้าค่ะ พระเถระราคาประมาณเท่าไร พระนางโรหิณี10,000เจ้าค่ะ พระเถระถ้าเช่นนั้นเธอจงขายเครื่องประดับนั้น แล้วนำเงินที่ได้มาสร้างโรงฉันเถิด พระนางโรหิณี แล้วใครเล่าจะทำให้หม่อมฉันเจ้าคะ ฝ่ายพระเถระ แลดูพระญาติซึ่งยืนอยู่ที่ใกล้แล้วกล่าวว่าขอท่านทั้งหลายจงช่วยรับภาระเถิด พวกพระญาติต่างกราบเรียนถามพระเถระว่าแล้วพระคุณเจ้าจะทำอะไรหรือเจ้าค่ะ พระเถระแม้อาตมาภาพก็จะอยู่ในที่นี่เหมือนกัน ถ้ากระนั้นพวกท่านจงนำ ทัพ สัมภาระ อันเป็นอุปกรณ์ในการก่อสร้างโรงฉันมาเถิดพวกพระญาติทั้งหลายรับคำแล้ว จึงรีบนำ ทัพ พระสัมภาระ มาถวายแด่พระเถระด้วยความกระตือรือร้น ฝ่ายพระเถระได้แนะนำพระน้องนางว่าพระน้องนางจง ให้ช่างจัดสร้างโรงฉันเป็นสองชั้นเถิด เมื่อทำพื้นชั้นล่างเสร็จแล้วให้พระน้องนางมากวาดพื้นให้สะอาด แล้วหมั่นมา ปูอาสนะและตั้งหม้อน้ำดื่มไว้สำหรับภิกษุ สงฆ์เถิดพระนางโรหิณีได้กระทำตามคำแนะนำของพระ พี่ชายทุกประการคือได้นำเครื่องประดับของตนออกขายแล้วนำเงิน ทั้งหมดที่ได้มาจัดการ ก่อสร้างโรงฉันมันมาปัดกวาดโรงฉันอยู่เสมอ และน่าอัศจรรย์ว่าในเวลาต่อมา โรคผิวหนังของพระนางก็ค่อยๆหายไป ครั้นเมื่อก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยพระนางจึงได้ทูลนิมนต์ ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขมาที่โรงฉันแล้วถวาย ขาทนียะ และโภชนียะ ที่ประณีตด้วย ความปลาบปลื้มใจ เนื่องจากพระภิกษุมาการจนเต็มโรงฉันของพระนาง เมื่อพระบรมศาสดาทรงทำภัตกิจเสร็จแล้วจึงตรัสถามว่านี่เป็นทานของใคร ฝ่ายพระอนุรุทธะได้กราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเป็นของ โรหิณี พระน้อง นางของ ข้าพระองค์พระเจ้าค่ะพระศาสดาตรัสถามว่านางไปไหนหรือพระอนุรุทธะอยู่ในตำหนักพระเจ้าค่ะ พระศาสดาพวกท่านจงไปเรียกนางมา ฝ่ายพระนางโรหิณีไม่ปรารถนาจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์แต่ก็ไม่อาจ ขัดพุทธประสงค์ได้จึงจำยอมต้องมายังหอฉัน และเข้ามากราบบังคม พระพุทธองค์แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระบรมศาสดาตรัสถามว่าโรหิณีเหตุไรเธอจึงไม่มา พระนางโรหิณีหม่อมฉันมีโรคผิวหนังเกิดที่สรีระหม่อมฉันละอายด้วยโรคนั้น จึงมิได้มาพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ก็เธอรู้ไหมว่าโรคนั้นเกิดจากวิบาก กรรมอะไรของเธอ พระนางโรหิณีหม่อมฉันไม่ทราบพระเจ้าค่ะ พระศาสดา โรคนั้นอาศัยความโกรธของเธอจึงเกิดขึ้น พระนางโรหิณีก็หม่อมฉันทำกรรมอะไรไว้พระเจ้าข้า ลำดับนั้นพระศาสดาจึงทรงเล่าถึงบุพกรรมในอดีตของพระนาง โรหิณีว่าในอดีตการ พระอัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสีผูกอาฆาตในหญิงนักฟ้อนของ พระราชา องค์หนึ่งทรงดำริว่า เราจักให้ทุกข์ เกิดแก่หญิงนั้นแล้วให้บุรุษนำลูก เต่าร้างใหญ่ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหมามุ้ย ไปโรยลงบนที่นอนผ้าห่มและเครื่องใช้ต่างๆของหญิงนักฟ้อนนั้น โดยที่นางไม่รู้ทัน รู้ตัว จากนั้น จึงมีรับสั่งให้ เรียกหญิงนักฟ้อนนั้นมายังพระราชนิเวศแล้วให้บุรุษโรย ผงหมามุ้ยไปตามตัวของนางด้วยความเย้ยหยัน ทันใดนั้นเองสรีระของหญิงนักฟ้อนนั้นได้พุพอง ขึ้นไปตาม ขึ้นเป็นตุ่มน้อยตุ่มใหญ่ เมื่อนางไปนอนเกาอยู่บนที่นอนซึ่งเต็มไปด้วยผงม้ามุ่ย นางยิ่งคันหนักขึ้นไปอีก และเวทนาอันแรงกล้าได้เกิดขึ้นกับนาง พระ อัครมเหสี พระอัครมเหสี ผู้มีจิตริษยาในกาลนั้นได้เป็นนาง โรหิณีแล้วพระพุทธองค์ได้ตรัสกับพระนาง โรหิณีว่า โรหิณี ก็กรรม นั่นที่เธอทำแล้วในกาลนั้นความโกรธความริษยา แม้มีประมาณเล็กน้อยย่อม ไม่นำ ไม่ควรทำเลยดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถาว่าบุคคลพึงละความโกรธ สละความถือตัว ล่วงสังโยชน์ทั้งสิ้นได้ทุกทั้งหลายย่อมไม่ตกต้องบุคคลนั้น ผู้ไม่คล้องในนามรูปไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ในเวลาจบพระธรรมเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผล ทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น แม้พระนางโรหิณีก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลเช่นเดียวกัน และเป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าพระสรีระของพระนางได้มีวรรณะดุจทองคำในขณะนั้นเอง ในเวลาต่อมาพระนางโรหิณีได้ถึง คราวละจากโลกพระนางได้ไปบังเกิดเป็นเทพธิดาในระหว่างเขตแดนของเทพบุตรสี่องค์ในภพดาวดึงส์ และเนื่องจากเทพธิดานั้นมีรูปงามเป็นเลิศเหล่าเทพบุตรทั้งสี่องค์เห็นนางแล้วก็เกิดความสิเนหา ทะเลาะวิวาทกันว่านางเกิดภายในแดนของเรานางเกิดภายในแดนของเราเมื่อตกลงกันไม่ได้จึงพากัน ไปหาท้าวสักกะเทวราชเพื่อให้พระองค์ตัดสินว่าเทพธิดานี้ควรจะเป็นของใคร แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่ ท้าวสักกะเทวราชเจ้าข้าพระองค์ ทั้งที่เกิดคดีขึ้นและเทพธิดานี้ขอพระองค์ทรงวินิจฉัยคดีนี้ด้วยเถิด ฝ่ายท้าวสักกะเองพอได้เห็นเทพธิดานั้นแล้วก็เกิด สิเนหาเช่นกัน จึงตรัสขึ้นว่า จำเดิมแต่การที่พวกท่านเห็นเทพธิดานี้แล้วจิต เกิดขึ้นอย่างไรลำดับนั้นเทพบุตร องค์หนึ่งกราบทูลว่าจิตของข้าพระองค์เกิดขึ้นดุจ กลองในคราวสงครามก่อนไม่อาจจะสงบลงได้เลยฝ่ายเทพบุตรองค์ที่สองกราบทูลว่าจิตของข้าพระองค์เหมือนแม่น้ำตกจากภูเขาย่อม เป็นไปเร็วพลันทีเดียว ส่วนเทพบุตรองค์ที่สามกราบทูลว่าเดิม จำเดิมแต่การที่ข้าพระองค์เห็นนางนี้แล้ว ตาทั้งสองถลนออกแล้วดุจ ตาของปู่พระเจ้าข้า และเทพบุตรองค์ที่สี่ได้กราบทูลว่าจิตของข้าพระองค์ประดุจธงที่เขายกขึ้นบนเจดีย์ไม่สามารถจะดำรงนิ่งอยู่ได้เลยพระเจ้าข้า ลำดับนั้นท้าวสักกะตรัสเทพบุตรทั้งสี่ว่า ท่านทั้งหลายจิตของพวกท่านยังพอข่มได้ก่อนส่วนเราเมื่อได้เห็นเทพธิดานี้จึงจักเป็นอยู่ได้แต่ถ้าไม่ได้นางเราคงต้องตาย พวกเทพบุตรจึงทูลว่าข้าแต่มหาราชพวกข้าพระองค์ไม่ปรารถนาให้พระองค์ตายเลยพระเจ้าข้าดังนี้แล้วต่างสละเทพธิดา นั้นถวายแด่ท้าวสักกะแล้วกลับสู่วิมานของตนดังเดิม ฝ่ายเทพธิดานั้นก็ได้เป็นที่รักที่พอพระฤทัยของท้าวสักกะเสมอมา ชีวิตที่มีความริษยา เป็นของเพิ่มเติมเข้ามาใจก็มุ่งแต่ที่จะให้คนอื่นนั้น ย่ำแย่ แต่ที่แท้แล้วใจของเรานั่นแหละที่ย่ำแย่ลงเพราะต้องคอยทุกข์ใจกับความสุขของผู้ที่เป็นศัตรูได้รับอยู่ แต่เมื่อเราปล่อยใจให้หลุดออกจากไปจากเรื่องนั้นเสียบ้างคิดซะว่าช่างมันเถอะ แล้วทำเป็นลืมมันไป ใจของเราที่หลุดจากผลธนาการ ก็จะปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย ไม่อึดอัดอีกต่อไป พระพุทธเจ้าทรงให้กำลังแก่บุคคลผู้ไม่ริษยาเอาไว้ ในพระสูตร โดยทรงสรุปลักษณะ ของหญิงที่จะไปสู่สวรรค์ได้เอาไว้5ประการดังต่อไปนี้คือ 1. มีศรัทธา มีศรัทธา 2. มีหิริ 3. มีโอตตัปปะ 4. ไม่ริษยา 5. มีปัญญา บทสรุปชีวิตของพระนางโรหิณี ได้แก้ไขชีวิตของพระองค์อย่างถูกทาง คือทรงมีบุญเป็นที่พึ่งไม่รู้ว่าตัวเองเคยผิดพลาดมาในอดีต ก็รีบแก้ไขกรรมของตนเมื่อรู้ว่าผิด ผิววรรณะที่เคยงดงามต้องมาเปลี่ยนไป ก็ทรงตั้งต้นใหม่ด้วยการทำความสะอาดศาลาอาสนะสงฆ์ อานิสงส์นั้น ก็แก้กลับร้ายให้กลายเป็นดี ให้พระองค์มีผิวพรรณงดงามดังเดิม ดังนั้นไม่ควรน้อยใจว่าเรามีผิวพรรณดำ ผิวพรรณ เป็นหูด เป็นฝ้าหรือมีความบกพร่องทางกายอย่างอื่นๆ ควรคิดใหม่ว่าที่เราเป็นอย่างนี้ก็เพราะเราทำไม่ดีมาในอดีต แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ซึ่งนอกจะเป็นการแก้กรรมที่ดีเยี่ยมแล้ว ยังเป็นเพิ่มกรรมดี ให้ชีวิตเราสมบูรณ์พูนสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป